ครับสวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้นะครับได้เกิดอุบัติเหตุนะครับรถน้ำมันนะครับ รถน้ำมันรถพ่วงน้ำมันนะครับ เอ่อนะจำนวนกี่ลิตรอะนะ หมื่นเท่าไหร่ นะครับหมื่นหมื่นบวกนะครับพลิกคว่ำนะครับ ทางลงต่างระดับหนองไม้แดงนะครับทางลงต่างระดับหนองไม้แดงนะครับ ตอนนี้ปิดจราจรเป็นศูนย์นะครับปิดจราจรเป็นศูนย์เนื่องจากนะครับ มีรถเหยียบคราบน้ำมันนะครับ เต็มถนนนะครับตรงทางลง หมื่นห้าพันลิตร นะครับหมื่นห้าพันลิตรนะครับเป็นน้ำมันดีเซลนะครับเป็นน้ำมันดีเซล นะครับอันนี้คือน้ำมันตอนนี้ยังไหลนะครับไม่ยังไม่สามารถปิดได้นะครับเนื่องจากถังมันแตกเลยนะครับถังแตกรั่วสองจุดนะครับ ตอนนี้แฝงกันทางกำลังช่วยกันนะครับฝาดน้ำมันนะครับแล้วก็จะใช้ทรายเพื่อเปิดช่องทางจราจรนะครับ ไหลนะครับไหลถึงโค้งนู้นนะครับโค้งตรงที่ไฟรถสีส้มจอดนู่นนะครับไหลตามทางไปนะครับ ทั้งหมดนะครับหมื่นห้านะครับหมื่นห้าลิตรนะครับ
พันลิตรถึงหนึ่งหมื่นลิตร
หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นห้าพันลิตรนะครับ นะครับ ตอนนี้คือรั่วนะครับรั่วสองจุดนะครับ จุดใหญ่นะครับที่จะรั่วเยอะอยู่ฝั่งโน้นนะครับข้างหน้านะครับตรงนี้ก็ยังรั่วไหลอยู่นะครับ
ช่องนี้น่าจะหนึ่งหนึ่งหมื่นห้าพันลิตร
ครับ
แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆ
นะครับ
ถึงต่ำต่ำสุดเก้าพันลิตร
ยังไม่รู้ชื่อบริษัทใช่ไหม
นะ
ยังไม่รู้ชื่อบริษัท
เนี่ยเนี่ยโลโก้มันเนี่ย
ตอนนี้ ตอนนี้ยังไม่รู้ชื่อบริษัทนะครับ
เนี่ยโลโก้มันเนี่ยบริษัท
น่าจะเป็นบริษัทนี้นะครับถ้าเจ้าของเห็นนะครับ ตอนนี้รถ
เดี๋ยวเดี๋ยว
พลิกคว่ำอยู่นะครับตอนนี้รถพลิกคว่ำอยู่นะครับ คนขับบาดเจ็บนะครับกู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลแล้วนะครับ
เนี่ยโลโก้มันเนี่ย
นะครับ กู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลแล้วนะครับ
เราไม่รู้ชื่อบริษัทเนี่ยน่าจะโลโก้มันเนี่ย
นะครับ ตอนนี้คือปิดจราจรร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ที่จะมาจากนะครับ เข้ากรุงเทพนะครับบนต่างระดับหนองไม้แดงนะครับให้ไปยูเทิร์นวิไลพละนะครับแล้ววิ่งเส้นสุขุมวิทนะครับ วิ่งเส้นสุขุมวิทตอนนี้นะครับปิดจราจรร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ กำลังแฝงกันทางกำลังเคลียร์เส้นทางนะครับ นะครับ นะครับเคลียร์เส้นทางอยู่นะครับตอนนี้กำลังใช้ฟอร์ดแล้วก็ใช้ทรายเพื่อเปิดช่องทางการจราจรนะครับ น้ำมันถึงนู่นนะครับน้ำมันไหลจำนวนมากนะครับถึงรถสีเหลืองนู่นนะครับรถกระบะสีเหลืองที่จอดไฟอยู่นู่นนะครับ ครับ ครับ แจ้งผู้ใช้ถนนนะครับที่จะเข้ากรุงเทพนะครับ เส้นถนนบายพาสนะครับให้ท่านนะครับหลีกเลี่ยงนะครับ ต่างระดับหนองไม้แดงนะครับต่างระดับหนองไม้แดงนะครับขาเข้ากรุงเทพนะครับ ให้ท่านหลีกเลี่ยงหรือท่าน เลี้ยวนะครับ ไปยูเทิร์นวิไลพละเลี้ยวซ้ายตรงตลาดนินจาไปยูเทิร์นวิไลพละนะครับเพื่อจะวิ่งเส้นสุขุมวิทนะครับตอนนี้นะครับ ทางขึ้นต่างระดับหนองไม้แดงได้ปิดการจราจรนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนื่องจากรถน้ำมันนะครับ รถพ่วงสิบแปดล้อน้ำมันพลิกคว่ำนะครับนะครับ น้ำมัน หนึ่งหมื่นห้าพัน ลิตรนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน ลิตรนะครับ ตอนนี้ รั่วไหลออกมาจากถังนะครับเนื่องจากถังแตกเลยนะครับ ถังแตกไม่สามารถปิดได้นะครับตอนนี้ เจ้าหน้าที่แขวงการทางกำลังเคลียร์นะครับ เคลียร์น้ำมันแล้วก็จะใช้ทรายกบนะครับเพื่อที่จะเปิดช่องทางนะครับ เพื่อที่จะเปิดช่องทาง นะครับ ตอนนี้น้ำมันยังไหลอยู่นะครับ น้ำมันยังไหลส่วนคนเจ็บนะครับกู้ภัยได้นำส่งโรงพยาบาลจุฬารัตน์นะครับ ในเมืองชลนะครับตอนนี้ ตอนนี้นะครับส่งกำลังใจให้เจ้าที่แขวงการทางครับ กำลังเคลียร์นะครับเคลียร์เส้นทางนะครับ เพื่อที่จะเปิดการจราจรนะครับให้เร็วที่สุดนะครับ อันนี้รอยนะครับน่าจะเป็นรอยนะครับ รอยนะครับ อันนี้เป็นรอยนะครับ รอยน่าจะเบรกไม่อยู่นะครับ อันนี้เป็นรอย รอยที่พลิกคว่ำแล้ว อันนี้ไปนะครับ นะครับ นะครับแจ้ง ผู้ที่สัญจรเข้ากรุงเทพนะครับถนนบายพาสนะครับตอนนี้บนต่างระดับหนองไม้แดงได้ปิดการจราจร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนื่องจากรถน้ำมันพลิกคว่ำนะครับ มีน้ำมันรั่วไหลออกมาจำนวนมากนะครับ น้ำมันรั่วไหลออกมาจำนวนมากนะครับรถน้ำมันตอนนี้ยังรั่วไหลอยู่นะครับน้ำมันทั้งหมด ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ลิตรนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน ลิตรนะครับตอนนี้เจ้าที่แขวงการทางกำลังเคลียร์พื้นที่เพื่อจะเปิดช่องทางการจราจรนะครับ เพื่อจะเปิดช่องทางสำหรับผู้ที่จะผ่านนะครับให้ท่าน เลี้ยวเบี่ยงซ้ายนะครับเส้น หน้าตลาดนินจานะครับไปยูเทิร์นวิไลพละนะครับ ไปยูเทิร์นวิไลพละแล้วครับวิ่งเส้นสุขุมวิทนะครับ วิ่งเส้นสุขุมวิทนะครับ ผู้ที่จะเข้ากรุงเทพนะครับหรือท่านใดที่มีเส้นทางอื่นสามารถหลีกเลี่ยงได้นะครับ สามารถหลีกเลี่ยงได้ตอนนี้น่าจะ อีกประมาณพักใหญ่ๆนะครับ ตอนนี้ก็ใช้ทรายแล้วนะครับ เพราะน้ำมันมันไหลจำนวนมากครับไหลจะมากจริงๆครับ นะครับ ครับ ตอนนี้ก็มีเจ้าที่ตำรวจนะครับเจ้าที่แฝงการทางนะครับ นะครับ ส่วนคนเจ็บคนเจ็บเอ่อเจ้าที่ กู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลนั้นนะครับคนเจ็บครับ ตอนนี้กำลังใช้นะครับใช้ทรายใช้ปูนนะครับ ใช้ปูนขาวเลยนะครับ ตอนนี้กำลัง เร่งให้เปิดนะครับ การจราจรให้เร็วที่สุดนะครับตอนนี้ยังไหลอยู่นะครับ น้ำมันเยอะอะไรอุดไม่ได้นะครับ
เลยปล่อย ตามพวกแล้วปักเลย เบิร์ตาตายอ่ะ ได้แล้วไปทำผักแล้วไปไปผักกันไป
นี่กำลังเคลียร์นะครับกำลังเคลียร์นะครับ เพื่อจะเปิดการจราจรนะครับเคลียร์ปูนขาว ไอ้พาไปเดินดูข้างหน้านะครับ นะครับ ไอ้พาเดินดูข้างหน้านะครับ อ๋อตอนนี้อุดแล้วครับไหลเบาลงแล้วนะครับ นี่ครับ ไหลนะ เป็นน้ำมันดีเซลนะครับทั้งหมดน้ำมันดีเซล นะครับ ประชาสัมพันธ์ผู้ที่จะใช้ถนนนะครับมุ่งหน้านะครับเส้นบายพาสมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพนะครับตอนนี้บนต่างระดับหนองไม้แดงนะครับ ทางลงนะครับมีอุบัติเหตุนะครับรถน้ำมันพลิกคว่ำนะครับ รถน้ำมันพลิกคว่ำนะครับน้ำมันทั้งหมด หนึ่งหมื่นห้าพัน ลิตรนะครับ รั่วไหลออกจากถังนะครับตอนนี้ครับปิดการจราจรเป็นศูนย์นะครับตอนนี้ เจ้าหน้าที่แขวงการทางนะครับกำลังเคลียร์พื้นที่ผู้จะเปิดการจราจรนะครับ แต่น้ำมันยังไม่หยุดไหลนะครับตอนนี้เป็นน้ำมันดีเซลนะครับ เป็นน้ำมันดีเซล อันนี้ไหลจำนวนมากนะครับไหลลงไปนู่นนะครับ ไหลตามทางนะครับ เพื่อความปลอดภัยผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับ เป็นทางลงต่างระดับหนองไม้แดงนะครับแต่มีคนขับได้รับบาดเจ็บนะครับคนขับได้รับบาดเจ็บตอนนี้กู้ภัย นำส่งโรงพยาบาลแล้วนะครับ กู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลตอนนี้ปิดจราจรเป็นศูนย์นะครับขาเข้ากรุงเทพ นะครับทางขึ้นต่างระดับหนองไม้แดงนะครับปิดการจราจรเป็นศูนย์นะครับ เจ้าที่แฝงการทางกำลัง เร่งนะครับเคลียร์พื้นที่ผู้จะเปิดการจราจรนะครับ ผู้ที่มีเส้นทางอื่นนะครับสามารถหลีกเลี่ยงได้นะครับผู้ที่ใช้ติดอยู่เส้นทางนี้ให้เบี่ยงซ้ายตลาดนินจานะครับไปยูเทิร์นวิไลพละ เส้นสุขุมวิทนะครับ ไปยูเทิร์นวิไลพละนะครับ ตอนนี้กลิ่นน้ำมันแรงมากนะครับเป็นน้ำมันดีเซลนะครับ เจ้าเป็นน้ำมันดีเซลครับกลิ่นน้ำมันแรงมากนะครับ อันนี้คือไหลทั้งหมดนะครับเปียกๆนี่ครับ ตอนนี้ดับเพลิงครับตะลุครับมาแล้วนะครับ ฝากประชาสัมพันธ์กดแชร์กดไลค์ต่อด้วยนะครับเพื่อให้ผู้ใช้ถนนนะครับที่จะผ่านเส้นนี้ได้รับรู้กันนะครับตอนนี้ปิดการจราจร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ บนต่างระดับหนองไม้แดงนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวแอดขอจบไลฟ์สดนะครับ